สวัสดีครับ ผม Alex Rendell ครับ และนี่คือรายการ ฮึบ for Hero รายการที่จะพาผู้ชมไปเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำงานเหล่าฮีโร่ในยามวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะครับ ฮีโร่ของเราในวันนี้นะครับเป็นผู้ที่ได้รับความเสี่ยงในการทำงานทุกๆวัน เพราะเขาคือบุคคลด่านหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโดยตรงเลยก็คือคุณพยาบาลนะครับ เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง งานของเขาเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน อะไรที่ทำให้เขาไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาฮึบและสู้ไปในทุกวัน เราไปทำความรู้จักกับฮีโร่คนนี้เลยครับ ฮีโร่ของเราในวันนี้เป็นคุณพยาบาล ที่ต้องดูแลผู้ป่วยโควิดที่รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เขาเผชิญกับโรคนี้มาตั้งแต่วันแรกๆที่โลกได้รู้จักกับไวรัสโควิด สิบเก้า มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลาปีกว่าๆแล้ว แต่ฮีโร่ของเราก็ไม่มีคำว่ายอมแพ้ ฮีโร่คนนั้นก็คือคุณกรณ์ นันทนฉัตรจิตนพคุณ และฮีโร่ของเราก็พร้อมแล้วนะครับ เราไปคุยกับฮีโร่คนนี้กันเลยครับ สวัสดีครับคุณกรณ์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อเล็ก
ขอบคุณมากที่ให้เวลาในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับผม อันนี้อยากจะถามคุณกรณ์อันดับแรกเลยครับว่าความคิดที่เราจะมาเป็นพยาบาลเนี่ย
ค่ะยินดี
เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
คือคุณแม่กรนะคะเป็นพยาบาลด้วยแล้วกรก็เห็นคุณแม่ดูแลคนรอบข้างดูแลอาม่าอากงมาอย่างดีวันหนึ่งกรก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะแทนคุณแม่ดูแลคนในครอบครัวดูแลคนที่กรรักด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอมาเป็นพยาบาลจริงๆแล้วไม่ได้ง่ายเหมือนตอนเด็กเหมือนที่กรคิดไปเลยค่ะเพราะว่าพยาบาลเนี่ยก็จะต้องมีความรับผิดชอบที่สูงมากมีความอดทนที่สูงนะคะเพื่อดูแลคนไข้ให้คนไข้หายป่วยให้เร็วที่สุดอะค่ะ
อยู่อยู่แผนกไหนและทำอะไรบ้างอะครับ
ก่อนเป็นพยาบาลนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะเป็นพยาบาลผู้ป่วย ไอ ซี ยู ค่ะดูแลคนไข้ที่เป็นโควิดก่อนทำงานตรงนี้มาประมาณห้าปีค่ะหน้าที่หลักๆของกรแล้วเนี่ยในแต่ละวันก็คือกรจะต้องประเมินคนไข้ว่ามีปัญหาอะไรบ้างค่ะแล้วก็จะต้องรับออเดอร์จากแพทย์ในแต่ละวันว่าคนไข้มีปัญหาต้องได้รับการแก้ไขยังไงมีหน้าที่เบิกยาแล้วก็ให้ยากับคนไข้บางครั้งกรก็จะต้องเข้ากับแพทย์เพื่อทำหัตถการร่วมกันหลายๆอย่างกับคนไข้นะคะอย่างวอร์ด ไอ ซี ยู เราก็จะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ว่าคนไข้จะมีปัญหาอะไรกรก็จะต้อง contact และรายงานกับหมอเองโดยตรง
ก่อนโควิดกับหลังโควิดเนี่ยการทำงานของเรามันเปลี่ยนไปยังไงครับช่วยก่อนโควิดเราทำอะไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วคือเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะคะ จากเดิมปกติที่กรดูคนไข้ ไอ ซี ยู เป็นคนไข้ที่มีอาการหนักด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะการดูแลคนไข้ ไอ ซี ยู เนี่ยจะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิด ดูแลทุกระบบของคนไข้นะคะ เคยมีครั้งหนึ่งนะคะที่กรรีบรีบเคลียร์เตียงของคนไข้ของกรนะคะ คือห้องยังแทบจะยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลย แต่มีโทรศัพท์โทรมาว่าเดี๋ยวคนไข้จะต้องมารอห้องนี้แล้วนะ คนไข้อาการเหนื่อยไม่ไหวแล้ว ก็จะต้องรีบทำความสะอาดห้องรีบอบห้องฆ่าเชื้อ แล้วก็รีบรับคนไข้คนใหม่เข้ามา
สภาวะทางอารมณ์ของคนไข้มันมันแตกต่างจากคนไข้ทั่วไปไหมครับ
คนไข้มีภาวะเครียดแน่นอน และภาวะเครียดตรงนี้ค่ะ ก็จะมีผลทั้งร่างกายคนไข้ ทำให้คนไข้นอนไม่หลับ ทั้งด้านอารมณ์ของคนไข้ ทำให้อารมณ์ของคนไข้ค่อนข้างที่จะแปรปรวนด้วยเหมือนกัน มีบางครั้งนะคะ ที่คนไข้อารมณ์ไม่ดีใส่เรา พูดจาไม่ดีใส่เราก็มีบ้างค่ะ กรก็จะต้องอธิบายให้คนไข้เข้าใจในแต่ละขั้นตอน ว่ากรจะต้องเข้าไปทำอะไรบ้าง เหตุผลในการให้การพยาบาลในแต่ละครั้งคืออะไร เพื่อให้เขาเข้าใจเราและให้ความร่วมมือกับเราในส่วนของตรงนี้ค่ะ
ยังลองยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งได้ไหมครับที่เรานอกจากจะต้องดูแลเรื่องร่างกายของเขาแล้วอะแต่เราต้องดูแลเรื่องสภาพจิตใจของเขา พอจะเล่าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เคยมีอยู่เคสหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงวัยกลางคนอายุประมาณสัก สี่สิบ ปีค่ะ รู้ตัวดี แขนขามีแรงดี จะต้องใส่หน้ากากออกซิเจนที่กดทับบริเวณทั้งใบหน้าของคนไข้เป็นเวลานานๆ ซึ่งวันนั้นเข้าวันที่สี่แล้ว ที่คนไข้ใส่แบบนี้มาตลอด คนไข้สามารถถอดออกได้แค่เฉพาะตอนกินข้าว แต่การถอดในแต่ละครั้ง คนไข้จะมีอาการพร่องออกซิเจน จะต้องได้รับออกซิเจนที่เป็นแบบออกซิเจน high flow cannula ค่ะ ก็คือจะเป็นแรงดันที่ใส่เข้าไปในจมูก ทุกครั้งที่ใส่ก็จะมีแรงดันตีเข้าไปตลอด คนไข้ของกรคงจะรู้สึกท้อแท้ใจ ก็เลยถอดหน้ากากออกซิเจน แล้วก็บอกกับกรว่าไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมามากแล้ว กรแอบเห็นออกซิเจนของคนไข้ค่ะ จากที่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ลดลงอย่างรวดเร็วเหลือที่ประมาณ หกสิบ กรเลยจับมือกับคนไข้ พยายามจะควบคุมสติอารมณ์ของคนไข้ แล้วก็บอกบอกกับคนไข้ไปเบาๆว่าหนูอยู่ไปกับคุณทุกสถานการณ์ ตอนเนี้ยคุณทำได้ดีมาก หนูขออีกแค่นิดเดียว แค่นิดเดียวจริงๆ คุณก็จะได้เจอกับครอบครัวของคุณอีกครั้งหนึ่ง ขออีกนิดเดียวนะคะ สู้ไปกับหนู แล้วหนูก็ค่อยๆใส่ออกซิเจนหน้ากากให้กับคนไข้ค่ะ แล้วก็ให้คนไข้ตั้งสมาธิหายใจเข้าออกช้าๆ ค่าออกซิเจนที่เป็น หกสิบ ก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็ เก้าสิบห้า ให้หนูได้เห็นค่ะ
คุณกรณ์แล้วใน moment ที่เราเห็นว่าค่าออกซิเจนของเขาอะค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่เรื่อยๆและตัวเราอะรู้สึกยังไงครับ
ก็คือกรรู้สึกดีใจค่ะว่าหลังจากที่กรได้ควบคุมอารมณ์ของคนไข้ ให้คนไข้ได้กลับมาหายใจได้ปกติ ได้ให้ออกซิเจนที่เพียงพอ คนไข้ของกรก็คือรอดจากการใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจแน่ๆ
คุณกรณ์ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า process ในการทำงานของแต่ละวันนะตั้งแต่เช้าเลยอะ
เริ่มต้นการทำงานคือ เจ็ดโมงเช้านะคะ ก็คือจะต้องเข้าไปก่อนเวลาคือประมาณ หกโมงสี่สิบห้า เพื่อไปฟัง Morning Brief เขาก็จะ brief งานในแต่ละวันว่าคนไข้ในแต่ละวันเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง มีภาวะเสี่ยงอะไรบ้างที่เราจะต้องดูแลจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษ หลังจากที่กรได้มีการรับเวรเสร็จแล้วกรก็จะเริ่มการทำงานก็คือตอนช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้าค่ะ เจ็ดโมงเช้านี้กรก็จะมีหน้าที่ไปประเมินคนไข้ ว่าคนไข้ของกรเนี่ยวันนี้มีปัญหาเรื่องอะไร มีอะไรที่จะต้องให้กรดูแลบ้าง ก็คือจะต้องเข้าไปในห้องคนไข้ ก่อนที่จะเข้าไปในแต่ละครั้งอะค่ะกรก็จะต้องสวมชุด พี พี อี
ขั้นตอนของการใส่ชุด พี พี อี มันมีขั้นตอนอะไรบ้างอะครับคุณกรณ์
ค่ะ อย่างเริ่มต้นเลยการใส่ชุด พี พี อี จะต้องสวมแมส เอ็น เก้าสิบห้า ให้สนิทนะคะ เป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องใส่เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมวกคลุมผม เป็นหมวกเหมือนคลุมผ่าตัดอะค่ะ แล้วก็ใส่เป็นถุงเท้าที่เป็นพลาสติกอะค่ะ คลุมทั้งสองข้าง แล้วก็ใส่ชุดหมีที่รู้จักกันทั่วๆไปหรือชุด พี พี อี อะค่ะ แล้วก็ใส่ถุงมือคู่ที่หนึ่ง หลังจากนั้นกรก็ใส่ชุดกาวกันน้ำ เพราะว่าชุด พี พี อี ไม่กันน้ำ เวลาเข้าห้องคนไข้แต่ละครั้งบางครั้งเสี่ยงต่อสิ่งที่มีสารคัดหลั่งกระเด็นโดนตัวเราได้อะค่ะ และใส่ถุงมือคู่ที่สองอีกนะคะ หลังจากนั้นเราก็คือใส่ฮู้ดที่มากับชุด พี พี อี ค่ะ เพิ่มอีกชั้นหนึ่ง ใส่แว่นตาหรือที่เรียกว่า goggle นะคะ แล้วก็ใส่ face shield ค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าห้องคนไข้ได้ค่ะ ซึ่งการใส่ชุด พี พี อี อ่ะกรคิดว่ามันเป็นอุปสรรคสำหรับกรด้วยส่วนหนึ่ง คือเริ่มต้นของการใส่ชุด พี พี อี อ่ะเต็มที่เลยตอนแรกหนูคือ สามสิบ นาที หนูแทบจะไม่ไหวแล้ว หนูแทบจะเป็นลมเลย ก็คือมันอึดอัดแน่นไปหมดทุกอย่าง มันเวียนศีรษะ แต่หลังจากที่หนูได้ใส่ชุดนี้ไปนานๆทุกๆวันติดต่อกัน มันทำให้หนูเริ่มปรับตัวได้ จากที่เป็นครึ่งชั่วโมง หนูเริ่มใส่ได้มากขึ้นคือหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง จนตอนนี้หนูสามารถใส่ได้นานๆ โดยที่โอเค หนูปรับตัวได้ หนูไม่มีอาการเวียนศีรษะเหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านมาค่ะ การใส่ชุด พี พี อี เนี่ยในแต่ละครั้งที่ใส่อะก็คือจะเข้าเข้าห้องคนไข้เข้าไปแต่ละครั้งก็คือจะค่อนข้างที่จะนาน ส่วนหนึ่งหนูก็จะต้อง save ชุดให้ใช้ในเวรถัดไปด้วยเหมือนกัน คือยิ่งหนูใส่ชุดเปลืองมากเท่าไหร่ สภาวะแวดล้อมของหนู ทรัพยากรของหนูมันก็จะหมดลง อาจจะไม่เพียงพอสำหรับเวรถัดๆไปได้ ตรงนี้หนูก็จะต้องดูความเหมาะสมความจำเป็นในแต่ละครั้งที่เข้าห้องคนไข้ ก็คือจะต้องคิดก่อนเลยว่าเข้าไปในแต่ละครั้งหนูจะต้องทำอะไรกับคนไข้บ้าง เพื่อให้เข้าไปรอบเดียวแล้วให้เสร็จหมดทุกอย่าง ในการดูแลแต่ละเคสก็คือจะไม่เหมือนกันค่ะ อย่างคนไข้ที่รู้สึกตัวดีก่อนก็จะต้องไปช่วยเหลือในกิจวัตรประจำวัน ต้องไปป้อนข้าว ป้อนยา ป้อนอาหารให้กับคนไข้ ต้องไปดูแลอาบน้ำเช็ดตัวให้กับคนไข้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็คือจะสอนคนไข้พลิกตะแคงตัว ในการพลิกตะแคงตัวเนี่ยค่ะ ก็คือจริงๆท่าที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ผู้ป่วยโควิดเลย จะเป็นท่าที่นอนคว่ำ แต่ด้วยหลายๆอย่างที่คนไข้อาจจะอึดอัด ด้วยอาจที่จะการมีหน้าท้องทำให้คนไข้รู้สึกอึดอัดไม่สามารถนอนคว่ำได้ ซึ่งตรงนี้พยาบาลก็จะต้องเข้าไปช่วยคนไข้ในการพลิกตัว คนไข้ไม่สามารถพลิกตัวเองได้ เพราะยิ่งคนไข้มีกิจกรรมจะยิ่งทำให้คนไข้เหนื่อย เสี่ยงต่อการใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจ และในขณะเดียวกันกับคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัว เป็นคนไข้ที่ใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจ ได้รับยาที่เป็นยานอนหลับใส่ทางเส้นเลือด คนไข้จะหลับตลอดเวลา ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เองเลย แม้กระทั่งลืมตา เราก็จะต้องไปช่วยเหลือกิจวัตรประจำวันให้เขาได้ทานอาหาร ซึ่งก็จะไม่เหมือนกัน ในคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ยค่ะ ก่อนก็จะเขาใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจ ก็จะต้องเข้าไปดูดเสมหะให้ทุกสองชั่วโมง เพื่อเคลียร์แอร์เวย์ให้โล่งก่อน แล้วก็จะต้องใส่สายยางให้ทางจมูก เพื่อได้ให้ยาได้อาหารให้ครบตามแผนการรักษาของแพทย์
ซึ่งเอ่ออย่างที่คุณกรณ์พูดมาก็คือเอ่อเราอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเข้ามาในห้อง ไอ ซี ยู แล้วเนี่ยแสดงว่าต้องเริ่มวิกฤตระดับหนึ่งแหละ คุณกรณ์เคยเจอกับเหตุการณ์อะไรที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนและจะไม่มีวันลืมเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ใช่
เป็นวันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่หนักมากสำหรับกร แต่ด้วยวันนั้นคือคนไข้ของกรมีภาวะวิกฤตค่ะ คือปอดแตก ปอดแตกเนี่ย คือกรคิดในหัวเลยว่าต่อไปขั้นตอนคุณหมอจะต้องใส่ท่อระบายลม ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่เอาจริงๆหนูกลัวนะคะ ที่เข้าไปกับคนไข้มันก็เสี่ยงเหมือนกัน
ซึ่งซึ่งขอขอทำความเข้าใจนิดนึงการระบายเอ่ออากาศออกจากปอดเนี่ยก็คือระบายเข้าไปในในห้อง
ลมรั่ว
ก็คือคุณหมออะค่ะ จะทำการโดยใส่สายท่อระบายทางปอดให้ทางผิวข้างนอกเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปบางครั้งอาจจะแบบมีลมรั่วกระจายในอากาศได้ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นภาวะที่ที่เสี่ยง แล้วตัวหนูเองก็กลัว
ซึ่งเราอยู่ในห้องที่มีลมที่ออกมาจากปอดของผู้ป่วยอยู่เป็นเวลานานขนาดนั้นอืม
ใช่ค่ะ ใช
นะ
่
ครับ
อาการใส่ ไอ ซี ดี จะต้องเป็นระบบปิดนะคะ ก็คือเมื่อคุณหมอใส่ท่อระบายแล้ว ก็จะมีขั้นตอนในการปิดจุกขวดให้เป็นระบบปิดอีกด้วยอยู่ดีค่ะ แต่ว่าจะอันตรายตอนช่วงที่ใส่เนี่ยแหละค่ะ ที่เราจะต้องเข้าคู่กับแพทย์ แล้วในขณะเดียวกันของวันนั้นนะคะ คนไข้กร อีกเตียงหนึ่งความดันของคนไข้ต่ำมาก คือจะต้องให้ยาที่กระตุ้นความดัน เราไม่สามารถที่จะแบบ manage ตัวเองได้ เราจะต้องเข้าห้องนั้นห้องนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนห้องข้างๆเห็นว่าเรายุ่งมาช่วยเราในการเบิกยา แล้วเราก็ทำหน้าที่ในการให้ยาคนไข้ ทำตามออเดอร์ที่คุณหมอบอก ตรงนี้มันก็ทำให้กรผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ กรว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในส่วนของตรงนี้นะคะ
คือในขณะเดียวกันที่เล่ามาก็คือกำลังระบายลมจากเคสปอดแตก แล้วก็มีผู้ป่วยห้อง ไอ ซี ยู และเราต้องวิ่งสลับดูแลเขาทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสรุปแล้วเคสที่เอ่อปอดแตกเนี่ย จบยังไงอะครับผม
สุดท้ายแล้วอะค่ะ คนไข้ของกรอะกรสามารถยื้อชีวิตของเขาได้ไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ด้วยโรคประจำตัวของคนไข้ด้วยการติดเชื้อโควิดอะค่ะที่รุนแรงมากทำให้เขาเสียชีวิตลง ตรงนี้ความรู้สึกของกรเป็นอะไรที่เศร้ามาก เพราะว่าเรามีการจับมือกันให้กำลังใจกันว่าวันหนึ่งคุณป้าจะหายค่ะ วันหนึ่งคุณป้าจะต้องออกจากตรงนี้แล้วกลับไปอยู่กับครอบครัวของคุณป้าได้ค่ะ หนูมั่นใจ แต่สุดท้ายแล้วหนูไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตของเขาได้ ทุกๆวันในการทำงานคือตั้งใจอยากจะให้คนไข้หายกลับไปมีชีวิตที่ปกติอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อคนไข้เสียชีวิตลง สิ่งที่หนูโทรไปหาญาติเขา โทรไปบอกกับลูกสาวว่าวันนี้เขาเสียชีวิตลงแล้ว เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เขาร้องไห้มาตลอด แล้วเขาก็มาที่ ไอ ซี ยู มาข้างหน้า แล้วก็ขอเจอกับพยาบาล หนูก็ได้ออกไปพูดคุยกับเขา เขาบอกกับพยาบาลว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมแม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ อยากจะจับมือกับแม่ เพราะตั้งแต่ที่แม่เข้ามาที่ ไอ ซี ยู อ่ะ ไม่เคยได้กลับมาเจอหน้าแม่เลย มีแค่วิดีโอคอลที่พยาบาลตั้งวิดีโอคอลให้ได้คุยกัน ซึ่งตรงนี้พยาบาลเองก็ต้องใจแข็งให้มาก แล้วก็จะต้องบอกว่าไม่ได้ค่ะ คือสาเหตุที่ไม่ได้เพราะอะไร ให้เขาได้เข้าใจในส่วนหน้าที่ของเราตรงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
คือนอกจาก ร่างกายของเราที่เหนื่อยที่เราต้องดูแลร่างกายของเขาแล้วเรายังมีความผูกพันทางจิตใจด้วยเราคุยกับญาติพี่น้องของเขาเราคุยกับคนไข้ตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามา และเราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
ใช่
เราฮึบตัวเองขึ้นมาทำต่อได้ยังไงมันไม่มีอาการที่แบบ พอแล้วฉันฉันไม่เอาแล้วฉันฉันไม่ทำแล้วมันเคยมีความคิดแบบนี้ไหมครับ
มันมีหลายครั้งหลายเหตุการณ์ที่กรเจอเคสที่หนักมาก หนักมากจนแบบแทบอยากจะโทรไปหาที่บ้านแล้วก็บอกว่าหนูขอลาออกได้ไหม คือหนูไม่ไหวแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่กรได้กลับมาทบทวนดูแลของตัวเองอะ คือกรเป็นพยาบาล กรตั้งใจจะเป็นพยาบาลตั้งแต่เด็ก ณ วันนี้กรก็เป็นพยาบาล กรอยากให้คนไข้กรหาย และเมื่อกรเห็นคนไข้ของกรหายกลับมามีชีวิตกับครอบครัวของเขาอีกครั้งหนึ่ง มันทำให้กรรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะมันทำให้ความเหนื่อยความท้อของกรที่ทำที่เป็นมาตลอดอะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ตรงนี้ค่ะทำให้กรได้ดำเนินชีวิตการเป็นพยาบาลของกรอยู่ได้
แล้วมีเคสไหนที่มอบพลังบวกให้กับเราบ้างไหมครับ
มีหลายๆเคสนะคะที่คนไข้หายค่ะ กลับมามีชีวิตเป็นปกติ คือสามารถกลับมาแบบเป็นคนไข้ โอ พี ดี ได้ กลับมา follow up กับคุณหมอได้ เดินเข้ามาในโรงพยาบาลเองได้อีกครั้งหนึ่ง ได้กล่าวมาขอบคุณ ตรงนี้ค่ะทำให้กรรู้สึกดีใจ ที่ว่าคนไข้ที่กรได้ทุ่มเทมาตลอด ตอนนี้เขากลับได้มาเป็นปกติแล้ว มันทำให้กรมีแรงฮึบที่จะสู้ในวันต่อไปค่ะ
เขาหาย เรามีแรง แต่เขากลับบ้าน แต่เรายังสู้ต่อในทุกๆวัน
ใช่ คือพยาบาลทุกคนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคน เรามีสิ่งเดียวที่เหมือนกัน คือเราอยากให้คนไข้เราหาย อยากให้คนไข้เรากลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด ทุกคนตั้งใจที่จะดูแลคนไข้ของเราค่ะ
นอกจากคนไข้แล้วอะครับ เรามีวิธีในการสร้างแรงฮึบเพื่อที่จะไปช่วยผู้ป่วยอื่นๆ มีอะไรบ้างอะครับ
มีการได้พูดคุยกับที่บ้าน กลับไปหาที่บ้าน เพราะก่อนอาจจะเป็นเด็กที่ติดบ้านมาก ไม่เคยห่างจากบ้านเลย กลับตลอด วิดีโอคอลคุยกับที่บ้านตลอด แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะนำเชื้อไปให้ที่บ้านเราด้วยหรือเปล่า แล้วถ้าที่บ้านเราติดโควิดขึ้นมาจะทำยังไง ตรงนี้ก็ไม่สามารถกลับบ้านได้ แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้กร refresh กลับมาได้ ก็คือการวิดีโอคอลคุยกับที่บ้าน ขอกำลังใจกับที่บ้าน ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ช่วยทำให้กรกลับมาทำงานได้ กลับมายิ้มแย้มกับผู้ร่วมงานได้ เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง กรเองอาจจะโชคดีด้วยค่ะ ที่ได้ผู้ร่วมงานที่เข้าใจกร เวลาที่กรมีเคสที่ยุ่งๆ แต่พี่ห้องข้างๆว่าง ก็จะมาช่วยกรทำออเดอร์ แล้วก็บอกกับกรบอกว่ากรไปกินข้าวเลย เดี๋ยวพี่ดูแลเคสให้ไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่เรียก มันทำให้เราสบายใจค่ะ แล้วเราสามารถที่จะไปทานข้าวได้อย่างมีความสุขกับการทานข้าวได้ แล้วเราก็รีบทานข้าว แล้วก็รีบกลับมาทำหน้าที่ของเรา สลับกันบ้าง สลับกับพี่อีกคนหนึ่งบ้าง ให้พี่ได้ไป เราไม่ได้ยุ่ง เห็นพี่ห้องข้างๆยุ่ง เราก็สลับกันไปดูแลเคสของพี่เขา และให้พี่เขาสลับไปกินข้าวบ้าง เป็นแบบนี้ค่ะ เราทำกัน เราอยู่กันแบบพี่น้อง ส่วนหนึ่งเราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันทำให้เราสามารถที่จะดำเนินอยู่ตรงนี้ไปได้ค่ะ
ในสถานการณ์ที่ดูโหดร้ายทั้งหมด
ค่ะ
แต่พลังบวกของคนทำงานนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญไหมครับ
ค่ะ เป็นพลังบวกที่สำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีการเห็นอกเห็นใจผู้ร่วมงานซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ มันจะทำให้งานของเราดำเนินผ่านไปได้ด้วยดี
คุณกรณ์เคยคิดไหมตอนที่มาเป็นพยาบาลว่าจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ในชีวิตอะครับ เคยคิดไหมครับ
ไม่ค่ะ คือกรไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งกรจะต้องมาเจอโรคระบาดครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยมากขนาดนี้ จนทำให้กรไม่ได้กลับบ้าน กรไม่เคยคิดว่ากรจะต้องดูแลคนไข้หนักขนาดนี้
คุณกรณ์ครับ รบกวนสอนท่านอนของผู้ป่วยที่ติดโควิดให้หน่อยได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ จริงๆแล้วผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิดแล้วลงปอดจะทำให้หายใจเหนื่อย ท่าที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ที่สุดเลยก็คือท่านอนคว่ำ แต่ก็ไม่ได้จะเป็นทุกคนที่ทำได้ ตรงนี้เราจะต้องขอความร่วมมือจากคนไข้เข้าไปอธิบายทุกๆขั้นตอนนะคะ ก็คือข้อดีของการนอนคว่ำเนี้ยจะทำให้ปอดอะไม่ถูกอวัยวะอื่นถูกกดทับ ทำให้ปอดขยายตัวได้อย่างเต็มที่ มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนเพิ่มมากขึ้น ทำให้ค่าออกซิเจนในปลายนิ้วของคนไข้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ให้คนไข้ทำสลับกันทุกๆสองชั่วโมง แต่ในค่านอนคว่ำนี้คนไข้อาจจะไม่สุขสบายค่ะ อาจจะไม่ด้วยความที่ไม่เคยชินด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะมีหน้าท้องด้วย เราใช้หมอนในการ support ของคนไข้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีการเบี่ยงเบนความสนใจที่ว่าไม่คนไข้จะได้ไม่ต้องใจจดใจจ่อกับการนอนคว่ำนานๆ ให้คนไข้ได้เล่นโทรศัพท์ ให้คนไข้ได้ดูโทรศัพท์ คนไข้ก็จะสามารถนอนท่าคว่ำได้นานมากขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้คนไข้หายเหนื่อยค่ะ
จะต้องมีอาการแบบไหนที่สมควรกับการนอนคว่ำอะครับคุณกรณ์
ค่ะ จะเป็นคนไข้ที่เกิดภาวะที่โควิดติดเชื้อลงปอด คนไข้จะมีอาการคืออาการเหนื่อย ตอนนี้ค่ะที่คนไข้มีอาการเหนื่อย ให้คนไข้เริ่มต้นจากนอนคว่ำเลย จะเป็นการทำให้ปอดของคนไข้อะค่ะ สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือคนไข้จะหายเหนื่อยลดลงค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรที่ชัดเจนมากเลย สามารถวัดออกซิเจนปลายนิ้วได้เลยค่ะ ดูได้ง่ายๆจากคนไข้ที่รู้สึกตัวนะคะ ถ้านอนหงายจะเป็นท่าออกซิเจนที่คนไข้ต่ำสุด แล้วก็นอนตะแคงก็จะเริ่มดี นอนคว่ำอะออกซิเจนของแต่ละคนคือเกือบร้อยเลยค่ะ ถ้านอนคว่ำเป็นสามารถที่เราสามารถทำได้เองเมื่อมีอาการเหนื่อยได้เลย home isolate ก็สามารถทำได้ ถ้าเริ่มมีอาการเหนื่อยลงปอดแล้วนะคะ
ครับก็ขอบคุณคุณกรณ์ที่มาสอนเทคนิคการนอนคว่ำนะครับเพราะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่ติดเชื้อโควิดและอยู่ที่บ้านก็นำเอาไปใช้เทคนิคแบบนี้ที่บ้านของตัวเองได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณกรณ์ถ้าสมมติว่าโควิดหมดไปพรุ่งนี้เลยสมมตินะครับสิ่งแรกที่อยากจะทำคืออะไร
ในใจกรอย่างแรกเลยค่ะ คือกลับบ้านไปหาอาม่า ก็อยากกลับไปกอดโดยที่ใจเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะเอาเชื้อโควิดไปให้เขาด้วยหรือเปล่า อยากกอดเขาอย่างสบายใจ ในส่วนของตรงนี้ เพราะว่ากรไม่ได้กลับบ้านมานาน อาจจะเกือบปีได้อะค่ะ ที่ไม่ได้กลับบ้านมานาน
ถ้าอาม่าดูอยู่แล้วอยากจะบอกอะไรกับอาม่าบ้างครับ
หนูอยากกลับบ้านนะอาม่า อยากกลับไปกอดอาม่า อยากไปกอดอาม่าโดยที่หนูไม่ต้องกังวลว่าอาม่าจะเป็นโควิดเพราะหนูด้วยหรือเปล่า
ก็ขอให้คุณกรณ์ได้กลับไปกอดอาม่าเร็วๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากที่เอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังและผมเองก็ได้เรียนรู้ว่าท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังมีพลังบวกที่ต้องช่วยเหลือกันเพื่อผู้ป่วยแล้วก็เพื่อสถานการณ์โควิดให้ได้พ้นจากชีวิตของพวกเราให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีบุคลากรทางการแพทย์อย่างคุณกรณ์และคุณหมอและทีมงานเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมแล้วก็แบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับก็ได้ส่งแบรนด์ซุปไก่สกัดแล้วก็แบรนด์ไฟโตดริงไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงคุณกรณ์และทีมงานด้วยนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณทั้งที่มาวันนี้แล้วก็ขอบคุณกับสำหรับทุกสิ่งที่ทำให้กับคนไทยของเราทุกคนนะครับคุณกรณ์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ แม้จะต้องเจอกับความเสี่ยงทุกวัน ต้องเจอกับความเหน็ดเหนื่อยตลอดเวลา แต่เจตนารมณ์เดียวที่ทำให้ฮีโร่ของเราไม่ยอมแพ้ คือแค่อยากเห็นคนไทยทุกคนปลอดภัย ขอบคุณที่ยอมเสียสละทั้งแรงกายแรงใจในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้ สู้ๆนะครับพยาบาลทุกๆคน เราจะคอยส่งพลังฮึบและเป็นกำลังใจให้กันและกัน และผมเชื่อนะครับว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน พวกเราเองก็มีส่วนที่จะสามารถช่วยบุคลากรทางการแพทย์ได้นะครับ เพียงแค่ล้างมือ ใส่หน้ากาก ไม่ประมาทเว้นระยะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะช่วยได้ ผมหวังว่ากำลังใจเล็กๆของเราเป็นการส่งพลังฮึบไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการสู้ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่พลาดรายการของเราก็สามารถไปชมย้อนหลังได้ตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ